สวัสดีค่ะทุกๆคน Teach and Learn by แสงรุ้ง เราจะมารู้จักเรื่องของ Active Learning หรือการจัดการเรียนรู้เชิงรุก อาจจะต้องเข้าใจก่อนว่าความหมายของ Active Learning เนี่ยคืออะไร บอนเวลเนี่ยเขาก็พูดไว้นะคะว่าสิ่งที่ดึงให้นักเรียนหรือใครก็ตามเนี่ยมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ได้ลงมือทำและคิดในสิ่งที่กำลังทำเราจะเรียกว่าเป็น Active Learning อันนี้คือความหมายไปแล้วที่มาเส้นทางไทม์ไลน์ของ Active Learning เนี่ยจนก่อให้เกิดรูปร่างหรือลักษณะเฉพาะของ Active Learning เนี่ยเขามายังไง ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 Learning by Doing หลังจากที่จอห์นดิวอี้กำลังพูดถึงเรื่องของ Learning by Doing แล้วเนี่ยก็มีคุณหมอที่ชื่อว่ามอนเตสซอรีนะคะที่เขากำลังพูดเรื่องของวิธีสอนหรือ pedagogical method นะคะในการที่จัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน หลังจากนั้นนะคะปรากฏว่ามีเพียเจเนี่ยพูดเรื่องของ constructivism หรือการสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง เพียเจเนี่ยก็มีที่มาจากจอห์นดิวอี้เช่นกัน พูดถึงเรื่องของการที่จะต้องสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง ด้วยการทำด้วยตัวเองนั่นเอง ปรากฏว่ามีไวกอสกี้ค่ะ ไวกอสกี้เนี่ยพูดเรื่องของ social constructivism หรือการสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง โดยการที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กันด้วย เราก็จะมองเห็นนะคะเส้นทางของ Active Learning ว่าเขามาอย่างนี้ อีกคนที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเอ็ดการ์เดลค่ะ ที่เขาได้ออกแบบเรียกว่า Cone of Experience ที่เรารู้จักในนามของกรวยประสบการณ์ ซึ่งในลักษณะนี้เองเนี่ยเขามีการทำวิจัยค่ะว่าเมื่อเวลาผ่านไป 2 สัปดาห์เนี่ยความรู้ของเด็กๆจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ เมื่อครั้งแรกเนี่ยให้มีการอ่านเอง ปรากฏว่าผ่านไป 2 สัปดาห์เหลืออยู่ 10% ฟังที่ครูพูดล่ะเหลืออยู่ 20% อ่ะดีกว่านั้นหน่อยให้ดูวิดีโอเหลืออยู่ 30% หรือแม้แต่การที่เราพาไปชมเรียกว่านิทรรศการอะไรต่างๆ หรือว่าทัศนศึกษาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ให้โจทย์ให้อะไรไว้เลยเนี่ยปรากฏว่าจะเหลืออยู่ 50% ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเป็น passive learning แล้วเป็น active เมื่อไหร่ ก็คือเมื่อได้มีโอกาสลงมือทำงานร่วมกับเพื่อนเนี่ยเราจะพบว่ามันจะทำให้ความรู้เมื่อผ่านไป 2 สัปดาห์เนี่ยยังคงเหลืออยู่ถึง 70% เจ๋งกว่านั้นเมื่อได้คิดด้วย เหลืออยู่ 90% คือแทบจะแบบไม่ได้หายไปไหนเลย จริงๆตัวอย่างนี้เนี่ยเราลองทบทวนตัวเองก็ได้ค่ะ ในตอนที่เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ย กิจกรรมอะไรที่เรามักจะจำได้เสมอ คือไม่เคยลืมเลยนะจบมาเนี่ยเราไม่เคยลืมเลย หลายคนบอกว่ารับน้อง หลายคนบอกว่าเวลาที่เข้าห้องแลบทำทดลองอะไรด้วยตัวเอง บางคนบอกว่าคือการทำโครงงานจบสุดท้าย แต่เรามักจะจำไม่ค่อยได้เนาะว่าเราเข้าห้องเลคเชอร์เนี่ยเลคเชอร์เรื่องอะไร สิ่งที่เหมือนกันเนี่ยมันก็คือการที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมนั้น ได้ลงมือทำได้คิด มีส่วนร่วมมากๆในการที่จะเป็นคนทำเพราะฉะนั้นเราจะอินเราจะอยู่กับมันทำให้ความคงอยู่เหมือนกับที่เอ็ดการ์เดลพูดเลยว่าเหลืออยู่ 90% เนาะถ้าเราได้คิดได้ลงมือทำมีปฏิสัมพันธ์ต่างๆกับเพื่อนสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าทำให้เรามองเห็นลักษณะที่เราพูดถึงไทม์ไลน์ต่างๆ เท่ากับในฐานะที่เป็นหลักการนะคะพี่ลุงก็ขออนุญาตสรุปจากหลักการง่ายๆนะคะให้เป็นองค์ประกอบของ Active Learning ก็คือ thinking base หรือการที่จะต้องมีการคิดขั้นสูงไม่ใช่คิดแบบพื้นฐานทั่วไปด้วยนะเวลาที่เราพูดถึงการคิดขั้นสูงเนี่ยเราอาจจะ refer ไปถึง Bloom Taxonomy นะคะในท่อน Cognitive Domain ที่กำลังพูดถึงขั้นวิเคราะห์ ประเมินค่าและสร้างสรรค์ถัดมานะคะการลงมือทำแต่กี้ไทม์ไลน์เราพูดถึงจอห์นดิวอี้เนาะจะต้องมีการลงมือทำหลังจากนั้นเราพูดถึงเพียเจเราพูดถึงไวกอสกี้ที่จะต้องมีเรื่องของ constructivist นะคะซึ่งเขาจะต้องมีการเรียกว่า inquiry หรือการสำรวจหรือการทดลองหรือการลองเรียนรู้อะไรนะคะเพื่อค้นหาหรือสร้างองค์ความรู้ให้ได้ด้วยตัวเองอีกส่วนหนึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เช่นกันก็คือเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์การทำงานร่วมกันกับเพื่อนนะคะ cooperative learning เราจะเห็นว่าใน 4 องค์ประกอบนี้กลับไปการยกตัวอย่างที่เรากำลังพูดถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับน้องเรื่องของการทดลองทำงานในห้องแลบนะคะหรือการทำโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเราจะพบว่ามันเข้าองค์ประกอบที่เราเรียกว่าเป็น Active Learning เหล่านี้นะคะสิ่งเหล่านี้เองคือสิ่งที่พี่ลุงเนี่ยได้สรุปจากหลักการนะคะความเป็น Active Learning มาเพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆว่าแล้วรูปร่างหน้าตาของ Active Learning เนี่ยมันคือแบบไหนซึ่งหลายคนจะมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเนาะเช่นห้องเรียนถ้าเราเห็นเด็กจับกลุ่มกันแล้วลงมือทำเราจะนึกว่าเป็น Active Learning เลยแต่ถ้าเราดูองค์ประกอบตะกี้เนี่ยมันอาจจะขาดไปอีก2อย่างนะก็คือเรื่องของ thinking base และเรื่องของ inquiry นะคะเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้เองเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าถ้าเห็นเขาจับกลุ่มทำลงมือทำอะไรกันในห้องเรียนจะแปลว่าเป็น Active Learning นะคะระวังว่าเราจะเข้าใจผิดดังนั้นในฐานะคุณครูควรต้องตรวจสอบเนาะว่ากิจกรรมที่เราทำนั้นเนี่ยเราให้เด็กได้คิดไหมให้ลงมือทำมีการทำงานร่วมกันมีการสำรวจตรวจสอบค้นหาหรือได้ลองทำลองผิดลองถูกอะไรหรือยังนะคะในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาได้เราก็จะมองเห็นนะคะว่าเรื่องของ Active Learning เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถ้าเราตระหนักหรือเข้าใจกับมันดีมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะจัดกิจกรรมในห้องเรียนของเราเนี่ยให้เป็นกิจกรรมแบบ Active Learning เพราะเราหวังอะไรเราหวังเหมือนกับสิ่งที่เรายกตัวอย่างเลยว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราสอนเนี่ยมันจะยังคงอยู่กับเด็กตลอดไปหรืออย่างน้อยก็อยู่ไปนานๆนะคะ ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะใช้ยังไงมีคำอยู่สองคำที่เรามักจะเข้าใจไม่ถูกต้องหรือมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่บ้างนะคะ ก็คือคำว่า teaching process teaching method teaching process หมายถึงกระบวนการสอนที่เราจะรู้จักกันขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุป เหมือนกับการออกกำลังกายที่เราจะต้องมี warm up แล้วเราก็ออกกำลังกายไปตามวิธีนั้น ในขณะเดียวกันเราก็มี cool down หลังจากที่เราออกกำลังกายตามวิธีนั้นเสร็จแล้ว teaching process หรือกระบวนการสอนเหมือนกันกับตรงนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะใช้วิธีสอนไหนก็ตาม เราก็จะต้องมีการนำแล้วเราก็สอนไปตามวิธีที่เราเลือก แล้วเราก็มีการสรุปและสุดท้ายเราก็ไปประเมิน ซึ่งหลายคนอาจจะยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ มาดูกันต่อว่า Active Learning เวลาที่เราจะเลือกใช้วิธีสอนต่างๆ จะทำยังไง ก่อนอื่นเราจะต้องมีความเข้าใจก่อนว่ารูปร่างหรือลักษณะเฉพาะของ Active Learning เนี่ยเป็นยังไง ซึ่งเราเข้าใจกันไปแล้วว่า Active Learning เนี่ยก็คือต้องมีเรื่องของการคิดขั้นสูง เรื่องการลงมือทำด้วยตัวเอง การทำงานร่วมกับผู้อื่น และมีการสำรวจตรวจสอบค้นหาทดลองลองผิดลองถูกนะคะ ในการที่จะสร้างองค์ความรู้ให้ได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นวิธีสอนใดก็ตามที่เข้าองค์ประกอบทั้ง 4 นี้ เราจะจัดว่าวิธีสอนนั้นเป็น Active Learning นั่นเอง แล้วเราจะเลือกวิธีไหนดี ในแต่ละวิธีสอนหรือแนวคิดที่เราใช้ หรือเทคนิคต่างๆ ที่เราใช้หรือรูปแบบการสอนที่เราใช้เนี่ย มันก็จะมีจุดมุ่งหมายเฉพาะ ทีนี้เราจะตั้งต้นยังไงคำแนะนำคือแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าตัวชี้วัดของเรามีคำว่าแก้ปัญหา ตัวชี้วัดบอกอยากให้เด็กแก้ปัญหาได้ เราอาจจะเลือกวิธีสอนที่เป็น Active Learning เช่น Problem Based Learning ก็ได้ เขาพยายามพัฒนาให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจรู้จักเรียนรู้กับปัญหา วิเคราะห์ปัญหาให้ได้ก่อนที่จะมีการแก้ปัญหา จะทำให้ตัวชี้วัดของเรานั้นน่ะตรงเรียกว่าทำให้เด็กเนี่ยถึงระดับที่ต้องการ หรือถ้ากำลังมีตัวชี้วัดพูดเรื่องของการสร้างอะไรบางอย่าง หรือการออกแบบอะไรบางอย่าง หรือการนำเสนอแนวทางอะไรบางอย่าง แบบนี้เราอาจจะใช้ project based learning หรือการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานก็ได้ ขออนุญาตอ้างอิงคุณหมอวิจารณ์นะคะ ที่พูดเรื่องของโครงงานเป็นฐานเนี่ยอาจจะตั้งต้นจากการที่เราจะต้อง define ปัญหาก่อน เสร็จแล้วมีการวางแผน ในการ define ปัญหาเนี่ยเราก็จะพบว่าเขาจะทำปัญหาให้ชัดเจนมากขึ้น เมื่อมีการวางแผนเราจะเห็นว่ากระบวนการแบบ Active Learning เนี่ยจะเข้ามาก็คือเราต้องคิดใช่ไหมคะ แล้วเราควรเวลาทำโครงงานเราก็มีลักษณะของโครงงานที่ควรจะทำเป็นกลุ่มนะคะ มีหน้าที่ที่ชัดเจนในการทำ เราจะเห็นว่าในขั้นตอนการวางแผนเนี่ย Active Learning เข้ามา 2 อย่างก็คืออย่างน้อยเรื่องของการคิดและเรื่องของการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม อีกขั้นหนึ่งก็คือการลงมือทำหรือ doing ก็คือเราก็ลงมือทำเนาะเราก็ลงมือทำตามแผนที่เราวางไว้นะคะ เราก็จะพบว่าในขั้นตอนนี้เองเนี่ยมันก็จะเกิดการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนการสื่อสารการค้นหาการทดลองว่าอะไรมันจะถูกต้องหรือว่ามันจะต้องปรับปรุงอย่างไร เราจะเห็นว่าในกระบวนการนี้มันจะก่อให้เกิดกระบวนการที่ support นะคะ ลักษณะเฉพาะของ Active Learning เราก็จะได้เรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือวิธีการที่อยู่ในกลุ่มที่เป็น Active Learning ขั้นถัดมาคือ Review นะคะ ก็คือการที่เขาจะต้องมีการปรับปรุงเนาะผลงานต่างๆ แล้วก็ก่อนที่จะมีการนำเสนอ ถ้าเรามาดูตัวชี้วัดบางตัว เช่น เรื่องของการอธิบายความสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะเลือกใช้ 5E ก็ได้ 5E เนี่ยเป็นรูปแบบการสอนเนาะที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ engage นะคะ หรือการที่จะ กระตุ้นความสนใจผู้เรียน ถัดมาจะมีเรื่องของการ explore หรือการสำรวจ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยได้พยายามใช้การ inquiry หรือการสำรวจค้นหาความรู้ต่างๆ ก่อนที่จะมาเป็น E ที่ 3 ก็คือเรื่องของ explain ก็คือการสรุปองค์ความรู้ของตัวเองที่ได้จากการสำรวจค้นหาในขั้นตอนก่อนหน้า และขั้นที่สำคัญก็คือเรื่องของการประยุกต์ใช้หรือการ expand นะคะ ในการประยุกต์ใช้นี้เองเนี่ยเราจะพบว่าเขาจะต้องใช้กระบวนการแบบ Active Learning ตั้งหลายอย่างเนาะในแต่ละ step เราจะเห็นว่ามันจะมีการใช้มาตลอดนะคะ จนไปถึงการประเมินนะคะ E สุดท้ายก็คือ evaluate ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวชี้วัดเองจะเป็นตัว lead หรือว่าถ้าเราใช้ผลการเรียนรู้ผลลัพธ์การเรียนรู้ก็ตามเนี่ยมันจะเป็นตัว lead ทำให้เรารู้ว่าเป้าหมายของหลักสูตรต้องการอะไร สิ่งที่เราทำถัดไปก็คือเราก็ไปเลือกวิธีสอน หรือแนวคิดหรือรูปแบบการสอนที่ทำให้เป้าหมายที่หลักสูตรต้องการนั้นเป็นไปได้มากที่สุด เรารู้จักเรื่องของวิธีสอนต่างๆ ทีนี้เรากลับมาตอนที่เราเปิดหัวไว้เนาะว่า teaching method กับ teaching process เนี่ยต่างกันยังไง อย่างที่บอกนะคะว่า teaching process หรือกระบวนการสอนเนี่ยจะเกิดขึ้นในทุกๆ ครั้ง ส่วน teaching method ก็คือวิธีสอนที่มีเป้าหมายเฉพาะ อย่างตะกี้ที่เรายกตัวอย่างเรื่องของ problem based เขามุ่งเรื่องของการแก้ปัญหา เรื่องของโครงงาน เขาจะพูดเรื่องของการที่พยายามที่ให้เด็กเนี่ยสร้างผลงานเนาะหรือมี performance บางอย่าง ที่เหมาะสมกับตัวชี้วัด ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ว่าเราจะเลือกวิธีสอนหรือแนวคิดแบบใดก็ตามในการที่จะจัดการเรียนการสอนนั้น เราก็จะต้องนำ teaching process หรือกระบวนการสอนนั้นเนี่ยมา plug in มาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าบางวิธีสอนก็ไม่ได้มีขั้นนำถ้าวิธีสอนไหนไม่มีขั้นนำเราก็ต้องมีการนำเข้าสู่บทเรียนให้เด็กอยู่ดี วิธีสอนไหนไม่มีเรื่องของการสรุป เราก็ต้องมีเรื่องของการสรุปให้เด็กอยู่ดี อันนี้ก็คือวิธีการใช้เนาะ teaching process กับ teaching method ถ้าเราต้องการสร้างสมรรถนะในผู้เรียนสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องมีเป้าหมายแบบสมรรถนะ เมื่อเรามีเป้าหมายแบบสมรรถนะแล้ว ถ้าเราไม่ลืมเนี่ยเราจะเห็นว่าสมรรถนะเนี่ยต้องการทั้งความรู้ทักษะเจตคติใช่ไหมคะ ออกมาในรูปของ action อะไรบางอย่าง ไอ้ความ action อะไรบางอย่างเนี่ยสิ่งที่เราจะหยิบเอามานำมาใช้ได้ก็คือเรื่องของ Active Learning ดังนั้นถ้าเราจะพูดเป็นระบบเราจะเห็นว่าเมื่อเป้าหมายเป็นสมรรถนะนะคะ เราสามารถจัดการเรียนการสอนหรือว่าเป็น process หรือเป็นกระบวนการตรงกลางเนี่ยที่จะทำให้เกิดสมรรถนะได้นั้นเนี่ย เราสามารถใช้ Active Learning ได้ ดังนั้นกิจกรรมตรงนี้นะคะ กิจกรรมในแบบ Active Learning ที่มีเป้าหมายแบบสมรรถนะหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ สมรรถนะต้องการการเชื่อมโยงความรู้ทักษะเจตคติ ดังนั้นสิ่งที่เราจะสามารถนำมาจัดได้เนี่ยเราอาจจะผ่านในรูปของโจทย์หรือของสถานการณ์นะคะ ที่มีเงื่อนไขที่เขาจะต้องใช้ความรู้ทักษะเจตคติเหล่านั้นนะคะ พร้อมทั้ง ลักษณะของการที่จะต้องให้เขาลงมือทำนะคะ ตามที่เข้าคอนเซปต์หรือก็เข้าองค์ประกอบของ Active Learning และมีเรื่องของการคิดเนาะในการประยุกต์ใช้ความรู้ในการที่จะแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง เพื่อให้เห็นสมรรถนะนั้นแล้วแนวโน้มเราใช้ thinking base หรือการคิดขั้นสูงอยู่แล้ว และเมื่อเขาได้ลงมือทำเนาะในการประยุกต์ใช้ความรู้เหล่านั้นนะคะ รวมทั้งการมีปฏิสัมพันธ์ การสื่อสารกับเพื่อนๆนะคะ มีลักษณะของกิจกรรมที่จะต้องมีการค้นคว้าสำรวจต่างๆ เราจะเห็นว่าวิธีการพาไปนั้น จะเป็นวิธีการที่ทำให้เขาหรือเด็กเหล่านั้นได้ประยุกต์ใช้ความรู้ต่างๆนะคะ ทักษะต่างๆ เจตคติต่างๆ ผ่านสถานการณ์ด้วยกิจกรรมแบบ Active Learning ดังนั้นสิ่งที่จะได้คือเป้าหมายสุดท้ายก็คือเขาก็จะได้สมรรถนะตามที่ต้องการ รวมทั้งตัวชี้วัดต่างๆ ที่ถือว่าเป็นเป้าหมายของเรื่องนั้นๆ มองเห็นความสัมพันธ์กันหรือยังคะว่า Active Learning กับสมรรถนะนะคะ หรือว่า Competency เนี่ยเขาอยู่กันยังไงนะสรุปอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของ Active Learning นั้นเนี่ย เมื่อเรามีเป้าหมายแบบสมรรถนะ กระบวนการหรือวิธีการที่พาไปเราจะใช้ Active Learning เพื่อให้สิ่งที่เราต้องการหรือว่า learning outcome นั้นเนี่ยออกมาในรูปของตัวชี้วัดที่เรากำหนดและเรื่องของสมรรถนะที่เราตั้งเป้าหมายไว้ นี่คือความสัมพันธ์ให้ท่านมองเห็นแบบง่ายๆนะคะว่า Competency Active Learning นั้นเขาสัมพันธ์อยู่ร่วมกันอย่างไร การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในฐานะแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นแผนสมรรถนะ การทำว9หรือวPA เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของสมรรถนะและ Active Learning ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจกับพวกเราด้วยค่ะ